ข่าวด่วน ที่ทุกคนต้องรู้ เพื่อเปิดค่าการมองเห็น สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ วันนี้มีข่าวดีข่าวเด่นข่าวด่วนนะครับ มาบอกเพื่อนๆช่วยเรื่องของการเปิดค่าการมองเห็นนะครับ ใครเป็นแบบนี้บ้างนะครับ ลองไปเช็คดูก่อนเริ่มต้นฝากติดตามและฝากแชร์ คอมเมนต์ repost ให้นายตุ๊กด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้นะครับมีเพื่อนๆท่านใดบ้างครับที่ทำคลิปแล้วชอบใช้ เอฟเฟกต์กระแสนะครับอ่ะเพื่อนๆลองไปเช็ค feed ตัวเองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง คุณลองทำคลิปเป็น 2 แบบนะครับ แบบที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ที่ไม่มีเอฟเฟกต์กับแบบที่มีเอฟเฟกต์เนาะนะครับ อันนี้คือ1นะ ลองไปดูนะครับ2นะครับ เพื่อนๆที่เป็นสาย duet นะครับ ชอบไป duet คนอื่นเขา เพื่อนๆครับ ใครที่ไป duet คนอื่นมานะครับ เรารู้ไหมว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาทำผิดกฎชุมชนหรือเปล่า เพราะถ้าเขาทำผิดกฎชุมชน เราไป duet เข้ามานะครับ เท่ากับเราเองเนี่ยก็จะถูกลดค่าการมองเห็นลงไปด้วยเช่นกันนะครับ และนะครับที่สำคัญคือนะครับ การใช้เอฟเฟกต์ต่างๆ เพลงต่างๆนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มนะครับเพื่อนๆไปตัดต่อมาจากที่อื่นนะครับ ก็อันนี้ก็ไปเช็คอีกเช่นกันนะครับ และอีกที่สำคัญหนึ่งเลยก็คือใครบ้างครับเป็นสายใช้แม่แบบนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ลองทำคลิปนะครับที่ เป็นคลิปแบบ real ๆนะครับ ลองดูซิว่า AI นำส่งยังไงนะครับ แล้วเราก็ลองทำคลิปนะครับที่เราใช้เอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ใช้แม่แบบด้วย แล้วก็อะไรต่างๆนะครับ ที่เราชอบไปเอาของคนอื่นมาใช้ในระบบนะครับ เราลองใช้ดูนะครับ อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็ได้ว่า เอ๊ะทำไมวันนี้เราถึงถูกลดค่าการมองเห็นนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ผมเคยบอกกับเพื่อนๆว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เราไม่ได้ใช้นะครับ TikTok ในการออกแบบในการทำไม่ว่าจะเป็นหน้าปกหรือว่าการตัดต่อคลิปเนี่ยนะครับ AI เขารู้ครับว่าเราใช้ แพลตฟอร์มเขาใช้เครื่องมือของเขาในการตัดต่อหรือเปล่า เพราะว่าเขาเป็นคนออกแบบเครื่องมือครับ เขาจะรู้ เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆนะครับ รู้ ข้อมูลแบบนี้แล้วหรือยังถ้ารู้แล้ววันนี้ฝากแชร์ อ่ะเมื่อรู้ข้อมูลอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ช่องของตนเองดูนะครับ เพื่อช่วยเรื่องของการเปิดค่าการมองเห็นนะครับ TikTok เขาต้องการให้เรานะครับ มาใช้เครื่องมือของเขาใช้อุปกรณ์ของเขา แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขามีอยู่เนี่ยเราอาจจะใช้ไม่ได้ เราอาจจะต้องมากันแบบเรียวๆแบบน่ารักน่ารักหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ชอบใช้ เอฟเฟกต์เยอะๆนะครับ แต่งตัวเองให้ไม่เหมือนตัวเองในช่องของตนเองเนี่ย บางที TikTok เขาสับสนเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วคุณเนี่ยมีตัวตนหรือเปล่าและไอ้คนนี้เจ้าของช่องหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ มันมีองค์ประกอบเยอะมากนะครับ เพราะว่าเรากำลังอยู่บนแพลตฟอร์มที่ใช้ AI ในการประมวลผลแบบร้อยแบบเต็มที่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับ และเรียนรู้เพื่อไปต่ออ่ะ ฝากแชร์ repost คอมเมนต์นะครับ ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีน ผู้บริหารกองถ่ายทำปั้นคุณสู่ดาว TikTok แล้วก็เป็นครูในระบบนะครับ ติดกับ TikTok ประเทศจีน แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปแล้วครับ สวัสดีครับ